ได้มั้ง
ความเร็วรับหน้าแคบ
ด้านนี้รับหน้าแคบ
โอเคครับ
ด้านนี้รับแคบ
หมดไหม
ยังไม่หมดค่ะ A10 มอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้
ไม่ว่าไป นะมอไซค์จอดตรงนี้ อันนี้ให้จอดมันมี เหมือนส่งอะไรเสร็จแล้วมาสัมภาษณ์มีถุงน้ำแข็งมีน้ำอะไรกินหน่อยอย่างเงี้ยได้นะอันนี้ก็สัมภาษณ์ไปไหนต่อไปเนี่ยมอไซค์คันนี้ไง ต้องเชื่อมาขอติดอุปกรณ์หน่อย แล้วมาติดกล้องอะไรแถวนี้ แค่นั้นแหละในการว่าเห็นร้านเปิดแล้ว โอเคนะ
ค่ะ
ทีนี้วางแผนการถ่ายเนี่ยถ้าเราจะถ่ายตรงนี้ก่อนตอนเช้าไอ้นี่มันยังไม่เปิดอีก ใช่ไหม
คุยอยู่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะเปิดให้
ถ้าเปิดให้เราก็สามารถถ่ายได้แต่เช้า
เพราะไม่มีนักแสดง
มีพิธีกร
ก็เปิดให้ได้
แล้วพอเราถ่ายเสร็จหมดก็ปล่อยช็อปปล่อยกล้องไปอินเสิร์ต
ค่ะ ปล่อยช็อป
กิจกรรมจริง
ได้ครับพี่ พอถึงเวลาใกล้วันเป็นไงพี่ก้อง ได้ครับพี่ดีครับพ่อ ถึงเวลาพี่ครับมีปัญหา
มีน้ำอะไรมากแต่ว่าเล่นแถวๆนี้แหละ อันนี้ดูเช้าวันนั้นอีกทีก่อนถ่ายเดี๋ยวมันขยับซ้ายขวาอะไรหน่อย
ได้ค่ะ
อ๋อนี่เราไม่รู้สภาพเลย แต่ว่าล็อกยาวก็ เพียงแต่ว่าวันนั้นไม่ใช่ตรงนี้แม่งตั้งแผงขายหมด <laughs> พวกเนี้ย